ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ร่วมมหาบุญกุศลครั้งยิ่งใหญ่กับโครงการประดิษฐานพระศิวลีสูง 77 เมตร แห่งแรกของเมืองไทย สูงและใหญ่ที่สุดในประเทศ ณ จังหวัดบึงกาฬ ขอเชิญพี่น้องชาวพุทธทุกท่าน ร่วมพิธีบวงสรวงประดิษฐานพระศิวลี ถวายกฐินพระศิวลี 108 องค์ พร้อมงานแถลงข่าวภาพยนตร์พระศิวลี ในวันที่ 3 และ 4 ตุลาคม 2563 จัดขึ้นที่วัดป่าม่วงมีชัย ตำบลหอคำ อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ วันงานยังได้พบกับศิลปินดารานักแสดงมากมาย และชมภาพยนตร์พระศิวลี ฟรีเป็นครั้งแรก ติดตามรายละเอียดได้ที่แฟนเพจภาพยนตร์พระศิวลี และแฟนเพจพระอรหันต์ศิวลีสูง 77 เมตร ณ วัดป่าม่วงมีชัย ติดต่อสอบถาม 0616236953
ดังพระศิวลี ที่ทั้งชีวี ท่านทรงพลีเพื่อพระธรรม